สวัสดีครับพบกับรายการบอลวันนี้อีกเช่นเคยนะครับก่อนที่จะไปทีเด็ดวันนี้นะครับก็สรุปผลของเมื่อคืนก่อนนะครับเมื่อคืนเนี่ยเชลซีเนี่ยโดนไบรตันอัดยับเลยนะครับก็ถือว่าพลาดไปนะครับส่วนเอาบวกก็ยันเสมอได้ทำได้ดีนะครับโตริโนแพ้ให้กับโบโลญญาไปส่วนเกตาเฟ่ทำได้ดีเกินคาดนะครับพลิกล็อกเอาชนะคีโรนาได้แบรดก็พลาดท่าเสมอโอแซส่วนควีนสปาร์กเนี่ยยิงขาดเลยทีเดียวนะครับก็ถือว่า ได้สามเสียสามนะครับก็โดนค่าน้ำไปนั่นเองวันนี้มาลุ้นกันใหม่นะครับเริ่มกันที่พรีเมียร์นะครับคู่แรกเลสเตอร์เจออาร์เซนอลถึงแม้ว่าอาร์เซนอลตัวจะเจ็บเยอะแต่มองว่ามีดีพอที่จะบุกมาอัดเลสเตอร์คาบ้านระยะห่างสองเมตรเนี่ยน่าจะทำได้นิวคาสเซิลวันนี้ก็น่าจะบุกใส่แมนซิตี้นะครับเพราะว่าแมนซิตี้เนี่ยน่าจะมีเกมกลางสัปดาห์รออยู่ก็น่าจะห่วงหน้าพะวงหลังดังนั้นวันนี้นิวคาสเซิลน่าจะมีแต้มฟูลแลมกับฟอเรสต์นะครับวันนี้มองว่าฟอเรสต์เนี่ยชอบมากนะครับทีมที่เดินหน้าบุกเข้าใส่อาศัยจังหวะโต้กลับวันนี้ฟอเรสต์น่าจะถึงขั้นชนะส่วนวิลล่าก็น่าจะยิงอิปสวิตทีมที่ค่อนข้างจะห่างชั้นยิงขาดนะครับส่วนบอลมัดวันนี้ก็น่าจะพอเอาตัวรอดได้นะครับราคาหนึ่งเม็ดเนี่ยมองว่าบอลมัดน่าจะผ่านได้ส่วนเวสต์แฮมกับเบรนท์ฟอร์ดนะครับถึงแม้ว่าอันดับเนี่ยเวสต์แฮมจะไม่ดีนะครับแต่เล่นในบ้านเฮียยังเชื่อใจเจ้าบ้านอย่างเวสต์แฮมมากกว่าน่าจะพอเฉือนเบรนท์ฟอร์ดได้พาเลซจริงๆในบ้านก็ดีนะครับแต่เอเวอร์ตันได้เดวิดมอย เฮียมองว่าวันนี้เอเวอร์ตันมีแต้มนะครับอาจจะถึงขั้นพลิกล็อกเอาชนะคริสตัลพาเลซได้นะครับมาต่อกันที่บุนเดสลีกานะครับคู่แรกโบคุมเจอดอร์ทมุนด์วันนี้ดอร์ทมุนด์น่าจะทำได้ดีนะครับช่วงหลังโบคุมไม่ดีวันนี้ดอร์ทมุนด์พกความมั่นใจมาน่าจะชนะได้ส่วนสตุตการ์ดกับโวฟบวกถึงแม้ว่าสตุตการ์ดจะเล่นในบ้านแต่โวฟบวกเหนียวเหลือเกินนะครับวันนี้โวฟบวกมีแต้มนะครับส่วนยูเนียนเบอร์ลินกับกลัดบักนะครับ จริงๆแล้วคู่นี้เฮียมองเหลี่ยมเสมอไว้แต่ว่ายูเนียนเบอร์ลินมักจะทำได้ดีเวลาเปิดบ้านเจอกลัดบักดังนั้นวันนี้ให้ไปที่เจ้าบ้านเบอร์ลินน่าจะชนะได้ซังเปาลีเปิดบ้านรับการมาเยือนของวอฟบวกวันนี้วอฟบวกน่าจะถึงชนะนะครับส่วนเลเวอร์คูเซ่นเจอบาเยิร์นคู่ใหญ่แบบนี้ก็น่าจะเล่นกันแบบเกร็งๆหน่อยนะครับแต่ก็ยังเชื่อใจเจ้าบ้านอย่างเลเวอร์คูเซ่นนะวันนี้เลเวอร์คูเซ่นต้องมีแต้มแน่นอนนะครับส่วนอตาลันตาเจอกายารีเนี่ยวันนี้กายารีน่าจะมาเหนียวพอนะอาจจะไม่ถึงสามแต้มแต่ว่า แพ้ชนะกันไม่น่าจะขาดลาซิโอเจอนาโปลีลาซิโอเล่นในบ้านเจอนาโปลีมักจะทำได้ดีคู่นี้เฮียให้ไปที่ลาซิโอนะครับ เอซีมิลานเจอเวโรนาเอซีมิลานมีเกมกลางสัปดาห์รออยู่ซึ่งค่อนข้างจะหนักดังนั้นมองว่าวันนี้น่าจะถนอมตัวให้ไปที่เวโรนาดีกว่านะครับไปกันที่ลาลิก้าลีกของสเปนนะครับคู่แรกเลกาเนสอาลาเบสคู่นี้น่าจะจบเสมอเน้นไปที่เจ้าบ้านเลกาเนสดีกว่าส่วนโอซาซูน่าเจอเรอัลมาดริดนะครับโอซาซูน่าถึงแม้ว่าจะเล่นในบ้านแต่เรอัลมาดริดเจอโอซาซูน่าทำได้ดียิงขาดตลอดดังนั้นคู่นี้ยังเชื่อเรอัลมาดริดนะครับแอตมาดริดเจอกับเซลตาบีโกมองว่าวันนี้แอตมาดริดน่าจะยิงไม่ขาดดังนั้นคู่นี้ให้ไปที่เซลตาบีโกบียาเรอัลเจอบาเลนเซียวันนี้เลือกไม่ยากนะครับให้ไปที่เจ้าบ้านบียาเรอัลน่าจะยิงขาดได้โอลิมปิกมาร์เซเจอแซงเอเตียนค่อนข้างจะ ห่างชั้นกันไปเยอะเลยนะครับมองว่าวันนี้มักเซจะยิงเรียกความมั่นใจน่าจะถล่มขาดได้อาจจะถึงสามเม็ดส่วนโมนาโกเจอนองโมนาโกเนี่ยมีเกมกลางสัปดาห์รออยู่ค่อนข้างจะหนักวันนี้เป็นโอกาสที่ดีที่นองจะมีแต้มนะครับส่วนตูลูสเจอกับปารีสแซงต์แชร์แมงคู่นี้จริงๆเนี่ยก็ถือว่า ค่อนข้างน่าสนใจนะครับสำหรับตูลูสแต่มองว่าวันนี้ปารีสแซงต์แชร์แมงช่วงหลังยิงหนักยิงเยอะเหลือเกินดังนั้นมองว่าวันนี้สองเม็ดไม่น่าพอนะครับให้ไปที่ สามศูนย์ ที่ปารีสแซงต์แชร์แมงนะครับก็จบกันลงไปแล้วนะครับสำหรับทีเด็ดฟุตบอลในวันนี้นะครับอย่าลืมนะครับฝากกดไลค์กดติดตามกด Subscribe กดแชร์ให้กับผมด้วยนะครับยังไงก็ฝากไว้ด้วยนะครับสำหรับรายการบอลวันนี้ขอบคุณครับ